ณิชา เล่าเหตุต้องแก้จมูกใหม่ยิ้มรับงานปังขึ้นเล่าโมเมนต์ลงคลิปอวยพรวันเกิดโตโน่ เรียกได้ว่าเสิร์ฟโมเมนต์หวานกันไม่พักเลยสำหรับพระเอกหนุ่มโตโน่ภาคินและนางเอกสาวณิชาณัฐณิชาที่ในวันเกิดของหนุ่มโตโน่เมื่อวันที่ 29 สิงหาคมที่ผ่านมา นางเอกสาวก็ได้เซอร์ไพรส์ด้วยการลงคลิปอวยพรวันเกิดให้กับหวานใจที่ทำเอาแฟนๆที่ได้ดูถึงกับยิ้มตามกันเลยทีเดียว ล่าสุดเมื่อเจอณิชา ที่มาร่วมงานอีเวนต์ฉลองเซรั่มทรีทเมนต์อันดับหนึ่งของโลก L'Oréal Paris Elseve Extraordinary Oil ที่เกสรอมรินทร์ก็ได้เล่าถึงโมเมนต์ดังกล่าวให้ฟังว่า ล่าสุดวันเกิดโตโน่ ก็ happy birthday ปกติค่ะจริงๆก็ไม่รู้จะลงรูปอะไรเพราะปกติไม่ค่อยถ่ายรูปด้วยกันเวลาไปกินข้าวเราก็จะให้ความเป็นส่วนตัวเยอะหน่อยแต่ทริปนั้นที่ไปเที่ยวพังงากันได้ถ่ายวิดีโอเก็บไว้เยอะค่ะก็เลยเอามาตัดลงยิ้ม คิดไว้ตั้งแต่ตอนนั้นเลยไหมว่าจะเอาไว้มาอวยพรวันเกิด ไม่เลยค่ะหัวเราะคือหนูชอบถ่ายคลิปเพื่อนๆเวลาไปเที่ยวกันเก็บไว้แล้วพอนึกได้ว่ามีก็เลยเอามาตัดลง เรียกว่าเป็นโมเมนต์พิเศษไหม มันไม่ต้องงานนี้ก็พิเศษได้ตลอดค่ะหัวเราะเขิน โตโน่เห็นคลิปนี้แล้วเซอร์ไพรส์เลยไหม เขาก็บอกว่าน่ารักจังยิ้ม เห็นมีแคปชั่น ก็เปิดกว้างให้ทุกคนมาเติมกันยิ้มแต่ถ้าเป็นหนูเหรอหนูขอไม่บอกทุกคนแต่ขอไปบอกเขาเองดีกว่ายิ้ม ซื้อรองเท้าให้ด้วย คือมีวันหนึ่งไปเดินช้อปปิ้งกันค่ะและพี่โน่เขาซื้อไว้คู่หนึ่งแล้วเป็นคู่สีดำที่เขาชอบแต่เขาก็ชอบคู่นี้เหมือนกัน หนูก็เลยเก็บเอาไว้ว่าเขาชอบคู่นี้ถ้ามีโอกาสก็จะซื้อให้และวันเกิดพอดีเราก็มองว่ารองเท้าคู่นี้มันสวยมากก็คู่ควรที่จะให้เขาใส่และเป็นคนที่ใส่อะไรแล้วใช้ยาวคุ้มแน่นอน เขาบอกว่าซื้อรองเท้าให้จะเป็นความหมายว่าจะได้เดินไปด้วยกัน ไม่ได้คิดเยอะขนาดนั้นเลยค่ะหัวเราะแต่ถ้า together ก็ดีค่ะยิ้มก็เติบโตไปพร้อมๆกันรู้จักกันมานานเจอเรื่องอะไรหรือมีอะไรที่จะต้องผ่านไปต้องเดินต่อก็เดินไปพร้อมๆกัน ตอนนี้เขาเริ่มฟิตร่างกาย ใช่แต่ร่างกายเขาค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะก็ดีใจที่เห็นผลกับสิ่งที่เขาตั้งใจทำ แอบเป็นห่วงกลัวจะหักโหมเกินไปไหม ไม่นะคะตอนนี้ที่ฟิตร่างกายคือฟิตเพื่องานแสดงค่ะ ได้เจอกันเรื่อยๆไหม เรื่อยๆค่ะ พยายาม balance ชีวิตอย่างน้อยไม่ได้ไปเที่ยวไหนกัน ก็ทานข้าวกันง่ายๆก็โอเค หลายคนทักว่าเราสวยขึ้นเพราะไปทำจมูกมา ทำตั้งแต่เดือนมีนาคมค่ะ ไปทำที่เกาหลีค่ะ รอนานมาเลยกว่าคนจะถามเรื่องนี้ หัวเราะ ถามว่าเสริมดวงไหม เชื่อก็ได้ แต่ที่ต้องทำ เพราะว่าของเดิมมันค่อนข้างจะอันตรายแล้ว หมอก็เลยบอกว่าต้องรีบแก้จริงๆ ไม่อยากทำเพราะชอบอันเดิมอยู่แล้ว แต่หมอบอกว่าเปลี่ยนให้มันปลอดภัยขึ้นเถอะ เพราะของเดิมมันเป็นซิลิโคนล้วน เขาก็เลยบอกว่าให้ใช้กระดูกอ่อนตัวเองดีกว่า ตอนแรกก็กลัวมันเปลี่ยนเยอะก็ไม่อยากทำหนูก็ผลัดหมอมาเรื่อยๆ จนพอไปตรวจดูอีกรอบเขาก็เลยบอกว่าไม่ได้แล้วนะ ต้องทำแล้วก็เลยโอเคทำก็ได้ เราเลือกทรงเองเลยไหม เอาจริงๆ สิ่งที่บอกหมอไปคือทำยังไงก็ได้ให้เหมือนเดิมที่สุด แต่ให้มันปลอดภัยขึ้นหมอก็บอกว่าถ้ามันจะปลอดภัยขึ้นอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมเป๊ะ อาจจะไม่คมได้เท่าเดิมนะ หนูก็โอเค แต่ให้เหมือนเดิมที่สุดแล้วกัน ยิ้ม พอออกมาก็โอเคนะคะ โตโน่ว่ายังไงบ้าง พี่โน่โอเคอยู่แล้ว เขาบอกว่าถ้ามันปลอดภัยกว่าก็ทำเถอะ เขาชมไหมว่าสวยขึ้น มันสวยมาตั้งนานแล้วนะสิ หัวเราะ ล้อเล่นๆ แต่ถามว่ากลัวการเปลี่ยนแปลงไหม กลัวนะคะ เพราะชอบประมาณเดิมอยู่แล้ว คือถ้ามันไม่เกิดอะไรขึ้นก็คงไม่ได้ทำอะไรค่ะ สังเกตไหมว่างานเราปังขึ้นหลังจากทำมา ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่งานที่เคยทำมาหรืออะไรที่กำลังเข้ามา ก็เป็นสิ่งที่เราสนุกที่ได้ทำก็ enjoy ไปเรื่อยๆค่ะ แต่ถ้าอะไรดีๆจะเข้ามาเราก็พร้อมรับอยู่แล้ว ยิ้ม ตอนนี้เข้าที่แล้วใช่ไหม เพราะหลายเดือนแล้ว ตอนนี้น่าจะประมาณ 5 เดือนมั้งคะจากที่เขาบอกว่าประมาณ 6 เดือนจะเข้าที่ก็ยังไม่ชัวร์ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปบ้าง อยากทำอะไรอีกไหม ไม่ทำแล้วค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่ชอบศัลยกรรมนะ แต่ไม่ชอบเวลาต้องดมยาสลบก็เลยคิดว่าจะไม่ทำถ้าไม่จำเป็น ถ้าคนเอาภาพเราไปเป็นต้นแบบล่ะ ไม่ติดเลยค่ะ จริงๆ ถ้าใครถามก็จะบอกค่ะ บอกว่าทำค่ะ เพราะสมัยนี้มันก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกแล้ว ร่างกายเราก็อยากให้ดีที่สุดและปลอดภัยด้วย ก็ไม่ได้ปิดก็ลุ้นอยู่ทุกครั้ง เวลาเจอสื่อว่าจะถามหรือยัง หัวเราะ แต่เห็นอยู่ค่ะว่าคนทักเยอะ ขอบคุณทุกคนที่เกรงใจยังไม่ถาม รอให้มันเข้าที่แล้วค่อยถามก็ดีเหมือนกันค่ะ หัวเราะ